สวัสดีครับ การเล่นแชร์มักมาคู่กับข้อหาฉ้อโกง อย่างเช่นในคดีนี้ จำเลยถูกฟ้องในข้อหาฉ้อโกง เนื่องจากจัดให้มีการเล่นแชร์ เรามาติดตามดูกันครับ ว่าจำเลยชนะคดีนี้มาได้อย่างไรเรื่องนี้ท้าวแชร์เปิดวงแชร์จำนวนเงินหนึ่งล้าน ผู้เสียหายทราบเรื่องก็ติดต่อขอเล่นแชร์กับท้าวแชร์ เมื่อครบกำหนดได้เงินแชร์ ท้าวแชร์ไม่มีเงินมาจ่ายให้ลูกแชร์ อ้างว่าเงินแชร์ที่ส่งไปเอาไปลงทุนอย่างอื่นแต่ถูกโกงเงินไปหมดแล้ว ลูกแชร์เมื่อทราบเรื่องดังนี้ก็เขาแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สั่งฟ้อง และท่านอัยการก็ยื่นฟ้องข้อหาฉ้อโกงต่อศาล อ้างว่าจำเลยนั้นไม่เคยจัดให้มีการเล่นแชร์แต่อย่างใด เป็นเพียงการจัดฉากขึ้นมาหลอกลวงผู้เสียหายเท่านั้น จากนั้นจำเลยก็ต่อสู้คดีบอกว่ามีการจัดให้เล่นแชร์จริง แต่เงินที่ได้มาจากการเล่นแชร์นั้นเอาไปลงทุนอย่างอื่นแล้วก็ถูกโกงไปหมดแล้ว แล้วก็แสดงหลักฐาน ประกอบว่ามีบทสนทนาที่ถูกชวนลงทุนจริง มีสัญญาลงทุน มีหลักฐานการโอนเงินค่าแชร์ไปลงทุนจริง มีใบแจ้งความ แล้วก็มีบุคคลที่รู้เห็นว่าจำเลยนั้นลงทุน แล้วก็ถูกหลอกเงินไปจริงๆต่อศาล ศาลท่านพิเคราะห์ข้อต่อสู้ แล้วก็พยานหลักฐานของจำเลย แล้วก็ตัดสินว่าการกระทำของจำเลยนั้นเป็นการกระทำความผิดสัญญาทางแพ่งครับ ท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนท่านใดอยากปรึกษากฎหมายก็สามารถโทรศัพท์ปรึกษาผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง แปด สาม ปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายกับทนายความนวพลครับ สวัสดีครับ